อยู่ในเกมเดี๋ยวพี่ดูก่อน
มีเกมอะไรเล่นบ้างอะพี่
ตอนแรกจะลงนี่จะลง Epic มันมีเห็นใน TikTok มีบอกมี เกมฟรีให้ลง
ใช่มีเกมฟรีอีกสองสามเกมอ่ะมันให้ฟรีอีกสองสามเกมเลย พี่โน้ตลองเข้าไปดูดิผมไม่ได้รับมันสักเกม
แต่ Epic อะ Epic มันต้องลงแต่ไดซีป่ะพี่ลงได้ดีแม่งลงไม่ได้
ใช่ใช่พี่ต้องลงไดซี Epic แต่ว่าเวลาเราโหลดเกมอ่ะ เราค่อยย้ายไปอยู่ไดอื่น
อ๋อ
อย่าพยายามอย่าไปลงอะไรให้มันเยอะในไดไอ ไดพวก Windows มันจะช้า
เออแล้วพี่ก็ว่าอยู่ Epic จะลงไดดีแบบ setup ลงไดดีไงแต่แบบทำไมมันไม่ได้สักทีอ๋อมันต้องลงไอตัวโปรแกรมต้องลงไดซีใช่ไหม
ใช่ตัวโปรแกรมต้องลงไดซีเท่านั้น
อ๋อแต่แค่ว่าเกมอะเอามาลงไอ้นี่ได้
ใช่
อ๋อก็ว่าลงกี่รอบก็ไม่ติดว่าอะไรเงี้ย เฮ้ยมีนี่เดี๋ยวก่อนพี่เข้ามาดูในนี่พี่เข้ามาดู จัดอันดับมันมีหลายด่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าจะเล่นอะไรดี
เนี่ยพี่โน้ตทำแบบของผมก็ได้ถ้าพี่มีสองสามตัวนะของผมมันมีสามตัวไงมี
อี
M.2 สองตัวแล้วก็ SSD หนึ่งตัว ไอ้ไดซีของผมอ่ะก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์ทั้งนั้นไอ้ไดซีของผมอ่ะเป็น M.2 แล้วก็มีแค่ Windows อย่างเดียวแล้วก็พวก แอปไอ้นี่ต่างๆแต่ไม่มีเกมลงสักเกมผมจะปล่อยว่างไว้ว่างไว้เลย
อ๋อ อ๋อเออเออเออพี่ก็เอานั้นเอาพี่ เอา SSD เป็น
อืม
Windows เป็นไดซีแล้วก็ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเป็นไดดี
อ่าใช่ เออฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเป็นเกมแต่มันฮาร์ดดิสก์ ผมไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันเก่ามันช้าแล้ว
เออไม่งั้นก็
เพราะว่าถ้าเล่นเป็นพวกเกมออนไลน์อ่ะผมจะลงใส่ M.2 ไปเลย
เออไม่งั้นเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อย เพราะว่ามันฮาร์ดดิสก์ธรรมดายังไงเดี๋ยวมันก็เออไวนะ
ใช่มันเออไวพี่เนี่ย SSD ตัวเนี้ยผมใช้มาประมาณ7-6 ปีแล้ว5-6 ปีแล้วยังไม่พังเลย500 กิกเนี่ย <laughs> ใช้นานมากซื้อมา2,000
ห้าร้อย
กว่าบาทช่วงนั้นนะ
อันนี้เลขห้องพี่เดี๋ยวพี่ค่อยรอเปลี่ยนเพราะว่าถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวก็ ตอนนี้มันเท่าไหร่วะพี่เทหนึ่งมั้งเดี๋ยวเอาสองสองสามสองสามเทไปเลย
เอ โอ้ยแพง M.2 แพง
ถ้าได้
สองเทน่าจะ6-7 พันอ่ะ
แล้วถ้า SSD อะ
SSD น่าจะมี4-5 พัน ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าพี่โน้ตพี่โน้ตหา M.2 อ่ะ มันจะมีสามระดับ M M.2
ผมก็เลย
ใครเข้า
เอาขวดที่บ้าน
อะไรพี่
ใครเข้ามาวะ
ไป
ใช่มันนั่นกินอะไรนะคนไหนแน่
โอ้เข้าจากมือถือไม่ต้องเข้าหรอก
เนาะ
เฮ้ยถ้าคุณยังไม่เลิกเล่นเกมเที่ยงคืนเดี๋ยวกลับไปเล่นด้วย
เอาเองกินอยู่ไหนวะ
โอ้ยถึงเช้าวันเนี้ย
เออพรุ่งนี้
ยันเช้าโอ้โห แต่เอ็กซ์อย่าพูดเลยเดี๋ยวก็4 ทุ่มเดี๋ยวก็ไปแล้วเนี่ย
ไปไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวเมียก็ตามมาดิ
เฮ้ย เอ้ยทำไมฉากนี้เร็วจังวะ เอ็ก
เออทำไมวิ่งเร็วพี่แม่งแหกโค้งว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เกมอะไรเนี่ยเกมอะไรเนี่ย
พื้น มันลื่นอ่ะเอ็ก
นี่แหละ
ไอ
วาโลเหรอ
เฮ้ยมัน
ไม่ใช่ไอเกมนี่ไอ
ไม่ใช่ไอ้
อะไรวะ
สตัม
Stumble Guys
gaming
โอ้โหเกมเด็กน้อยเล่นเกมคนปัญญาอ่อนเล่น
เอ้า
แต่มึงก็แพ้คนแรกนะ
ไอ้เชี่ยน้ำขึ้นว่ะพี่
Stumble Guy
อืม
เฮ้ย Roblox เล่นอยู่
โอ้โห Roblox เล่นหนักกว่าพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปถ้ายังไม่เลิกนะ
โอ้ยเอ็งมาป่านนี้พวกพี่นอนเกาพุงแล้วไอ้ห่า
อ่าแล้วบอกยันเช้า
เออ
ก็ยันเช้าไงแต่กูไม่รับมึงไง
ว้า
สักหน่อยไหมอ่ะพี่
<laughs>
สักหน่อยไหม
สักหน่อยคืออะไรสักกึ๊บอ่ะ
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวว่ากัน
เค
โอเค
เฮ้ยทำไมฉากนี้มันไวจังวะ
โอ้โห เออพี่มันเป็นอะไรวะเนี่ยเออผมเข้าที่หนึ่งแล้ว
เอาโถแหม เป็นไรเข้าที่หนึ่ง
โอ้แม่งลื่นจัดเลย
เออ เฮ้ย ตอนเกิดมา
ถ้าพี่โน้ตจะซื้อคอม
ฮะ
ถ้าพี่โน้ตซื้อคอมใหม่มันเหมือนมันจะให้ M.2 มาเลยนะประมาณไม่500กิกก็1เทอ่ะ
M.2 หมายถึงว่ามันเป็นไอฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่เหรอ
มันจะเป็นเหมือนพวกเก็บข้อมูลเหมือนกันเนี่ยพี่มันจะมีสามเอาง่ายๆมันจะมีสามระดับอย่างเช่นถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ก็คือต่ำสุด
อ่า
SSD ก็คือระดับกลาง
อ่า
แต่ถ้าเป็นไอ M.2 อาจจะอยู่ระดับสูง
อ๋อแต่แค่มันเรื่องนะมันอึดกว่าใช่ไหม
อ่า มันอึดกว่าแล้วก็เร็วกว่าเยอะเลยอย่างเช่นพี่ลง Windows ใน ฮาร์ดดิสก์พี่เปิดเครื่องมาพี่เปิดเครื่องคอมมาประมาณ3
เฮ้ย
นาทีพี่ได้เล่น
อ่า
แต่ถ้าพี่ ลงใส่ SSD อ่า ถ้าพี่ลง Windows ใส่ SSD เวลาพี่เปิดเครื่องมาเปิดเข้าคอมอ่ะประมาณ1 นาที 50 1 นาที 40 วิจะลดลงมาประมาณเกือบครึ่งเลย
อ่า เฮ้ยอะไรวะ
ใช่ อ้าว ทำไมอ่ะไม่เหลือเราสองคนแล้วพี่ อ้าวจบ
อะไรวะ อ๋อแปลว่าด่านที่สองมันก็
เออ
เหลือสองคนเราไปลุยด่านสามแล้วเลยมั้งเนี่ย เฮ้ยเลย
แล้วก็ถ้าพี่โหลดใส่ M.2 นะประมาณไม่ถึงนาทีพี่ได้เล่นเปิดคอม1 นาทีพี่ได้เล่นเลย
โหไวจัด
ใช่โคตรไว
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอ อยากเปลี่ยนอยู่มันจะได้ไวแล้วก็เร็วนะความจุเอ้ยเร็วนะจุเกมจะได้เยอะขึ้นหน่อย
อ่าไม่ไม่ไอจุเกมอ่ะอยู่ที่ความจุที่เราเลือกพี่ ถ้าเราเลือก500หรือหนึ่งถ้าเราเลือก500หรือ1เทมันก็จะเหมือนเดิมพี่
ไอ อ๋อเพราะว่าแต่ถ้าสมมติมากกว่านั้นคือโคตรแพงเลยใช่ไหม
ใช่มันก็จะแพงอีกอย่างเช่นถ้าเป็น M.2 4เทนะตัวท็อปสุดนะประมาณ18,000พี่ตัวเดียว
อ๋อ
ซื้อคอมดีๆได้เครื่องหนึ่งเลยอ่ะ
โอ้ย18,000เลยเหรอ
ใช่ แต่เหมือนที่พี่ออดี้บอกถ้าจะซื้อ4เทนะไปหาไปซื้อพวก1เทหรือ2เท
อุ้ยอุ้ยตาย
หนึ่ง
อะ
ซื้อ1เทหรือ2เทดีกว่าพี่เพราะว่าเวลามันพัง
อ๋ออ๋อ
เวลามันพังมามันจะได้ไอ้นี่ทัน
เพราะว่าถ้าสมมติว่าซื้อเยอะแล้ว
เอ้าชิบหายแล้ว
<chuckles> เพราะถ้าซื้อเยอะแล้วมันต้องมันซื้อความจุตามด้วยนี่ใช่ปะ
ถ้ามัน ถ้า ความจุมันเยอะก็จริงพี่แต่ว่าถ้ามันพังมาก็คือมันตัวเดียวโดดๆเลยไงแต่ถ้าเราซื้อแยกอย่างเช่นอ่ะของผมซื้อเป็น500ตัวหนึ่งเอาไว้ใส่เฉพาะ Windows อย่างเดียวเลยไม่มีอะไรลงเลย
เออ
ใช่มันก็จะเหลือว่างเหมือนของผมเมื่อกี้ประมาณ250 290กิกก็จะเหลือว่างไม่เลยไม่เอาอะไรไปใส่
เออเออเพราะพี่จะเอาแบบ ไดซีแบบปล่อยทิ้งเลยโล่งแค่ไหนก็โล่งไป
ใช่ ใช่โล่งปล่อยมันโล่งไปเลยเพราะว่าเวลาเราเปิดเกมเปิดคอมเปิดอะไรมันจะ run เร็วขึ้นเยอะ มันจะไม่ช้าไม่อืด
เออ
แล้วก็
แล้วมันแล้ว
เวลาเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนเงี้ยแนะนำเป็น M.2 ไม่ก็ SSD เพราะว่ามันจะเร็วมันจะ run เร็วเหมือนของผมเวลาเปิดปุ๊บปั๊บเข้าเกมอะไรมันเร็วเนี่ยนั่นแหละผมลงใน
เออเออเออ
M.2 หมดเลยถ้าเป็นเกมออนไลน์อะ
อ๋อเออ
มันจะ run เร็วกว่ากันแต่ถ้าเป็นเกมออฟไลน์เล่นคนเดียวหรือว่าเล่นขำๆเนี่ยเราก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ไว้ก็ได้เอาเก็บไว้ใช้ก็ได้ไม่เป็นไร
เออแล้วก็แยกพี่ก็เพิ่มเป็น M.2 แล้วก็เป็นอีกไดหนึ่งไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเร็วนะก็มีฮาร์ดดิสก์อยู่แล้ว
ใช่ ใช่พี่
เออเออเออเผื่อไว้ก่อน อะไรวะ
ทำไมเข้าไม่ได้วะ
ไปครับลุยลุย อุ้ยอุ้ยโดนตี
เอา
นี่ตีเลยฟาดฟาด
ขวานตัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอ้าไปผิดทางเหรอ ทางไหนวะ
ไม่รู้เลยผมยังงงอยู่เลยเนี่ย
นี่ฟาดหัวฟาดหัว
เออโอ้ย
เฮ้ยด่านนี้เอาแปดเองอะเดี๋ยวก่อน
เอาน้อยมากเลยพี่
อันนี้เล่นเป็นแบบอีเวนต์น่าจะน้อยหุยหุย
ใช่ไหม
หุยหุย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ไปไปไปเอ้ยไปทางไหนต่อวะ แล้วเมื่อกี้
ทำไมโดดไม่ขึ้นวะ
เอ็กเล่นเกมอะไรหรือว่าเพิ่งกินข้าวมาเสร็จ
เล่นเครื่องบินพี่ เอ้าโอ้โหตรงนี้สี่รอบแล้วโดดไม่ข้ามสักทีอะไรวะ
อุ้ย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  เกมเครื่องบินกับเกมรถถังพี่ ไม่
โอ้โห
ไม่ค่อยชอบเล่น
อืม
อยากเล่นนะแต่แบบเร็วนะ
คอมไม่ถึง
พอมันเป็นเกมที่แบบเหมือนจริงมันต้องแบบค่อยๆขับไปเรื่อยๆแล้วแบบ อะไรเงี้ย อุ้ย
อืม
แล้วชนะไงวะ อุ๊ย
ของผมเล่นแล้วก็โอ้เล่นยากเล่นยากอยู่หน่อยนึง อุ้ยเชี่ย เฮ้ยเข้าไปสองแล้วเหรอ
อุ๊ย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  อุ๊ย โอ้โฮ มาเจอมังกรเฮ้ย
อืม
อ้าว เอ็กซ์อยู่ไหนวะ <laughs> เอ็กซ์น่าจะชนะแล้วแหละเพราะว่าคนอื่นแม่งเดินติดอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
โอ้ถ้า ใช่ไหม เออผมเข้าแล้ว
ไปเล่นอีเวนต์น่ะยากอยู่ด่านอะไรก็ไม่รู้
มัน ใช่ แล้วแม่งเจอแต่คนเก่ง
ดีนะที่เราทักมาตอนแรกคิดอยู่ว่าจะเล่นเกมนี้หรือว่าจะเข้าเคาน์เตอร์เลย
ๆเคาน์เตอร์ผมเล่นไม่เป็นวะ ไม่ได้เล่นนานมาก
จะเล่น PUBG พอเวลาเปิดมาทีแม่งก็ให้อัปเดตพอเวลาเปิดมาทีก็ให้อัปเดต
PUBG เหรอ
เออไอ้ที่
อัปเดตบ่อย
เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันพฤหัส วันนี้มาอัปเดตอีกแล้ว
อืม <chuckles>
อะไรของมันวะ เลยไม่เล่นเลยอัปเดตแล้วมันอัปเดตช้าด้วยนะ
อืม เอา
patch มันเยอะมั้ง
ไอ้นี่ไง พี่โน้ตเอานี่เก็บ เอา M.2 สัก500 501ตัวหนึ่งเทแล้วก็หนึ่งเทหนึ่งตัวเหมือนของผมแค่นี้ก็เหลือๆแล้ว หนึ่งเทเอาไว้โหลดลงเกมเรื่อยๆเพราะว่าพี่โน้ตไม่ได้ลงเกมอะไรหนักใช่ไหมล่ะหนึ่งเทก็สบายๆลงทุนสักสองตัวพี่
เออใช่เพราะตอนนี้ที่พี่ลงไดดีโอ้ยไดดีก็ยังเหลือ เหยียบ100 จิกอยู่นะ
อืม แต่ได้ดีของพี่พี่โน้ตเป็นอะไรนะ
อะไรนะ
เป็นฮาร์ดดิสก์ใช่ไหม
ใช่ใช่ไดดีอะฮาร์ดดิสก์ธรรมดา
อ๋อแต่ถ้านั่นจะเป็นแค่ SSD ใช่ไหมไอตัว Windows อะ
ใช่ใช่ ใช่
M.2
เดี๋ยวเพิ่มเออเดี๋ยวเหมือนเราบอกอะเพิ่มอีกไดดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปแกะฮาร์ดดิสก์ทิ้ง
ใช่ฮาร์ดดิสก์ก็แยกไว้เลยพี่เอาไว้ลงเกมกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกก็พอ
เออ
เอ้า
พอเอ็กบอกไอ้เปิดเกมช้าเออแม่งเหมือนอย่างวาโลอะโคตรช้าเลย
ช้า อะไรวะเนี่ย
อย่างวาอย่าง
เนี่ยหนึ่งเทเริ่ม หนึ่งเทเริ่มต้นประมาณพันกว่าบาทถึง2,000อ่ะพี่โน้ต หนึ่งเทนะ
เออ
S S I M.2 อ่ะ
อันนี้เราดูในไหนใน Shopee หรือว่าดูในไหน
Shopee ใช่ Shopee ผ่อนเอาใน Shopee เอา
เออเดี๋ยวเราค่อยส่งมาให้พี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่ save ไว้ก่อนเดี๋ยวรอสอยแล้วจะได้เอาทีเดียว เอ้ยอย่างวาโลเราแป๊บเดียวใช่ไหมเปิดแป๊บเดียวเลยใช่ปะ
ไม่ถึงนาทีพี่แป๊บเดียว
เฮียไวจัดของพี่แม่งรอเท่าไหร่วะโคตรนาน เฮ้ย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 ตายเฮ้ยเฮ้ยตาย
เหรอ
ร่วงยาวเลยอะเมื่อกี้
เหรอ
เออพี่หาจุดลงไม่เจอ
<chuckles> Lawn Mower หาร้านที่มันขายได้ดีๆ ถ้าไปซื้อหน้าร้านแถวไอ้พวก JB พวกนี้มันจะแพงกว่าหน่อยนึง แต่ถ้าซื้อนี่เราก็ต้องไปใส่เองอีกอะ
มันแค่เอามาเสียบ
แล้วผม
แล้วลงวินลง driver เองเอ้ยไม่ใช่ลงไอ เรียกว่านะไอ
ไม่
เปิดไดเองใช่ไหม
ต้องลง ใช่ แล้วก็เสียบเข้าประกอบเสียบเข้าปุ๊บแล้วก็แต่ M.2 มัน บอร์ดของพี่น่าจะใส่ได้แค่ตัวเดียวหรือว่าใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องดูที่แถวมันอะ
แถวหรือปลั๊กไอปลั๊กไอปลั๊กที่เอาไว้เสียบใช่ปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้ยดับ
ด่านเริ่มอีกแล้วว่าจะถ่ายให้ดูไอ้การ์ดจอมันบัง
อ๋อเดี๋ยวจบก่อนแล้ว เอ้า
ไอ้ด่านที่มันลื่นๆเนี่ยพี่
ด่านนี้มันวิ่งปกตินะไอ้เมื่อกี้ที่มันเริ่มต้นอยู่ดีก็พุ่งเร็วเฉยเลย
เอ้า เออแสดงว่าเป็นที่ด่านอีเวนต์มั้งพี่ผมว่า
เอ้า
ข้างหลังไม่เพียบเลย ไม่นะโอ้โหแม่งน้ำขึ้นพอดี
<chuckles> สงสัยเล่นเล่นอีเวนต์อันนี้คนเล่นน้อยชัวร์เลย
บาง ใช่ อู้ บางทีผมก็เล่นคนเดียวนะเข้ามาเล่นคนเดียวเฉยๆไม่มีอะไรเล่นนะพี่ <laughs>
เออบางครั้งเล่นเกมอื่นแล้วมันแบบแม่งเบื่อแล้วเล่นเกมนี้แบบ
เออ
เรื่อยๆดีอุ้ย
ผ่อนคลายสมอง
ผ่อนคลายจริงนะ <laughs>
อุ๊ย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 โอ้โห อื้อฮือเริ่มอย่างไกลเลย
ไปไปอุ้ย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 โอ้โห
โอ้โฮร่วง
เฮ้ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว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  โอ้โหรีบโดด
เออโอ้โฮ จังหวะน้ำขึ้นน้ำลง
โอ้โห โอ้โห โหแล้วเวลาน้ำขึ้นทีนี่รอยาวเลย
เออ ใช่
เฮ้ยอย่าดันดิ
อ้อ น้ำลงแล้วโอ้โอ้อุตส่าห์น้ำลงแล้ว
<chuckles> ไปแล้วครับ
ไม่ทันแล้วน้ำขึ้นแล้ว
เฮ้ยเอ้า โห
โอ้โฮ
ย โอ้โห อะไรวะ โอ้โห
เออเออ โอ๊ยไม่อื้อฮือ
ไปไปไปลุยต่อลุยต่อ
แล้วลูกบอลแม่งเหมือนเจาะจงยิงใส่เราไง
เออ เอ้าตกรอบเฉย
อ้าวทำไมจบวะ ฮะ มันเพิ่งเข้าแค่ตัวเดียวทำไมตกรอบวะ
ว่ามันมีนับถอยหลังชัวร์เลย ไอยเดี๋ยวเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดดีกว่าโหมดนี้แม่งไวเกิน
เหรอ เออไม่ เห็นเวลาเลยนะพี่
อันนี้ที่พี่เล่นโหมด
แป๊บ
อีเวนต์เดี๋ยวก่อน จัดอันดับ
รับภารกิจก่อน
เฮ้ยจัดอันดับก็ได้เดี๋ยวก่อน อ่ะพี่เชิญไปแหละ
ได้เข้ามาแล้ว
บางครั้งพี่เล่นคนเดียวพี่ก็เลยไอเนี้ยแบบพวกกดเข้าอีเวนต์กดเข้าปาร์ตี้ เล่นมั่วๆไปเรื่อยอะ
อืม เก็บภารกิจ <laughs>
เออเอ้ยบางครั้งแบบเรียกนะได้โล่ทองแดงอะไรพวกเนี้ย เล่นขำๆเรียกว่านะเพราะมันพอมันเล่นอีเวนต์เล่นภารกิจอะไรพวกเนี้ยเหมือนมันเก่งกว่าห้องธรรมดา
อืม ใช่ใช่พี่ ไม่ก็พี่โน้ต M.2 1 เทตัวเดียวไปเลยพี่ แล้วก็เวลาลง Windows ก็ มันจะมีวิธีแยกไดร์ให้มันเป็นสองอันอยู่
ไอ partition มา
ใช่ใช่แยก partition นั่นแหละ
โอเค
พี่โน้ตก็แบบแยกไว้เฉพาะของไอ้นี่เลยอ่ะของ Windows สัก400กิกเนี่ยแล้วก็เอาไว้ลงเกมสัก600กิกเนี่ยก็เหลือๆแล้ว
โหยเยอะเหลือๆเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเกมพี่โน้ตแต่ละเกมน่าจะไม่เกิน50กิกหรอกมั้ง
ใช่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  อย่างมากสุดก็เกมอะไรแบบพวก PUBG อะไรพวกนี้พี่ก็ไม่ได้ลงเกมแบบหนักๆเยอะ
อืม อืม เพราะของผมก็ไล่ลบออกหมดแล้วพวกเกม100กว่ากิก100กว่ากิกเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอ้าโดดลงทำไมวะน่ะ เฮ้ยทำไมไอ้นั่นได้ ตัวไดโนเสาร์เขียววะ
เออได้เล่นเกมนั้นอีกปะเนี่ยเกมอะไรนะไออะไรซอมบี้นั่นอะ
เกมอะไรพี่
ไอไอซ์แลนด์อะ
เล่นอยู่เล่นในช่วงไอ้สายๆเที่ยงๆบ่ายๆผมก็เล่น <laughs> นั่งเล่นอยู่คนเดียว
มันพี่จำไม่ได้ว่ามันเกมมันกราฟิกมันพอๆกับไอ้ WarZ ป่ะ
หนักกว่าพี่หนักกว่า detail เยอะกว่า เพราะมันเป็นแบบ open กึ่ง open world แต่ถ้าเป็น World War Z มันไอ้นี่ไอ้ World War Z มันอะไรอะ มันเป็นแค่ด่านภารกิจ
ว้าย อ๋อ
เอาชนะเฉย มันเป็นแค่ด่านๆมันไม่เยอะเหมือนอันนี้ แต่ถ้าอันนี้หนักกว่า เอ้าผมชนะเหรอเนี่ย
เห็นใน TikTok ไอ้ ตีผีเล่นเออมันกวนตีนดีนะ
<laughs> กระโดดถีบสองขาเงี้ย skill
เออเออ เห็นวิ่งกระโดดถีบสองขาอยู่
เฮ้ยเล่นแป๊บเดียวเวล6แล้วเว้ย
เอาเล่นห้องนี้แล้วมันออกจากห้องเลยเหรอเดี๋ยวก่อน
เอ้าทำไมหลุด
มาเดี๋ยวเข้าใหม่ไอ้ทัวร์นาเมนต์ก็มีเดี๋ยวก่อนไปนึงนะ หาเล่นไปเรื่อยก่อน
อะไรวะ
นี่ถ้าเล่นเป็นทัวร์นาเมนต์ถ้าได้รางวัล มันได้แว่นด้วยเดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เข้าแล้ว เล่นกับเพื่อนได้ป่าวะ
เข้าแล้วลองเชิญผมมาดู
ไม่เอา ไม่เสี่ยง
<laughs> เดี๋ยวจะออกไม่ได้
<chuckles> เดี๋ยวกลัวนี่ไง เข้าไปแล้วมันเนี่ยเรียกว่านะ เข้าไปแล้วมันเข้าเลยอะแล้วไม่ได้แบบเล่นกับเพื่อนอะ
เออ
มา
เปลี่ยนเป็นสิงโตก่อนรอบนี้
เล่นธรรมดาดีสุดแล้ว เพราะไอเล่นพวกอีเวนต์พวกนี้ แม่งเหมือนแบบ
ใช่
คนมันน้อยอะแล้วแบบชนะไวมากอะ
ชนะไวจบไว
เออ
เจอแต่พวกเก่งๆเลยนะ
เออ
<laughs>
อุ๊ย
อ้าวผมเปลี่ยนเป็นสิงโตแล้วเนี่ยว่ะ วะ
อุ๊ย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  หลบหลบหลบอุ๊ย
มากองกันอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ย แหมเกือบเฮ้ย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  นี่เหยียบอันนี้ก่อนเผื่อ แกล้งให้คนมาเหยียบ ตรึบตรึบ
อยู่ข้างหน้าไหมพี่น้องเฮ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ย
<chuckles>
เกือบไปโหม่งแล้วเมื่อกี้เอ้า
<chuckles> เรียบร้อย ไม่ลงทุนซื้อคอมใหม่ไปเลยพี่ผมว่า
โอ้ เออหรือว่ารอไปสักพักหนึ่งเลยรอไปให้แบบ
อืม
แม่งไม่ไหวแล้วซื้อ เคสทั้งชุดเลย
ใช่ เพราะมันจะมีเป็นช่วงๆมันจะมีเป็นช่วงๆมันอยู่พี่เพราะว่าบางช่วงคอมเซ็ตจากราคา25,000มันก็ลดเหลือ20,000
เพราะราคา
23,000เงี้ย
เออแล้ว ลืมไปว่าแล้วเดี๋ยวนี้ราคามันก็ทำเรทไม่เกินนี้หรอกนะ
ใช่เฮ้ยเอาชิบหาย
เอ้าแล้วเอ็กไปไหนเนี่ย
โดดลงน้ำ <laughs>
<laughs> แล้วไม่อยู่บนเรือด้วยนะ <laughs>
รีบไงรีบจะไปก่อนไง
พี่ก็มองเอ็กอยู่เอ็กไปไหนวะ อ้าวแล้วไงต่อ อุ้ย
เนี่ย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 เหมือนผมเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
นี่
<chuckles> เออยังขึ้นได้อยู่
<laughs> อ้าว
อ้าว <laughs>
แล้วอยู่บนเรือก็สบายดีวะ
อะไรวะเนี่ยพี่ เออ
แล้วมันเขียนให้สละเรือ
ไม่ต้องทำอะไรอ้าว
พี่ก็งง
ใช่เหรอ
เออ เมื่อกี้มันเขียนว่าสละเรือ โอ้โหไอ้นี้ ง่ายเลย
อะไรวะเนี่ย
ปึ๊บ
เอา
อุ๊ย
เล่นสเปคที่ผมไอ้นั่นให้ส่งให้อ่ะ20,000 20,000หน่อยๆก็โอ้เหลือๆแล้วอะพี่4060
เออแต่ที่เอ็กซ์ส่งมาให้โคตรถูกราคาโคตรดีเลย
ใช้ได้ยาว ใช่ i5 Gen 12 ก็ยังถือว่าแรงใน CPU ที่ราคาถูกที่สุดและแรงแรงที่สุดด้วยแรงแรงสุดในบรรดาที่ CPU ในราคา 3,000 กว่าบาทอะพี่
อา
i5 Gen 12 แล้วก็บวกกับการ์ดจอ 4060 อีก โอ้โห
เออการ์ดจอแม่งแบบเดือดจัดอะ
คอมราคาประมาณนี้อ่ะการ์ดจอ 3060 3070 นี่ก็ถือว่าแรงนะพี่ตอนนี้แม่งให้ 4060 มือหนึ่งแบบ
ก็ตอนที่เอ็กซ์ส่งมา 15,000แล้วพี่มองการ์ดจอหูยเยอะจังวะ
โคตรสุดเลยสมัยนี้ ใช่ไอ้หมื่นแต่ไอ้15,000น่ะมัน3050พี่3050มันก็
อ๋อที่เราบอกเพิ่มมาอีก5,000มั้งอะไรใช่เปล่า
แรง ใช่ใช่ใช่เพิ่มมาอีก5,000เอา4060แรงกว่าประมาณโอ้หลายเยอะเลยเกือบเท่าตัว
5,000ถือว่าอะกะซื้อการ์ดใหม่แต่สเปกเครื่องก็เจ๋งอยู่อะ
โอ้ยแรงกว่าเยอะ CPU อะไรเท่ากันแต่ว่าการ์ดจอแรงกว่าเพราะว่าเราเน้นเล่นเกมไงพวก CPU มัน ซะส่วนใหญ่เอาไว้รันทำงานเฉย
ของเราสเปกนี้แม่งยิงยาวเลยนะ
ๆเน้นถ้า โอ้ย <laughs> โอ้ยแม่ง RPG ไอ้นั่นร่วง
เฮ้ย <laughs> เอ๊ยร่วงไปเลยร่วงไปเลย
อ๋อนี่ไงมันนับวิด้วยพี่30วิทั้งหมดนี่ก็จะเอาไอ้นั่นร่วงลงมาอีกแล้ว
ยิงยิงตังค์เหลือๆแล้วไล่ยิงเพื่อนดีกว่า อุ๊ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบลงร่องกลางเลยพี่
วิ เฮ้ยอ้าว
เอ้ยอ้าว พี่โน้ตเอ้า ไม่ตกเฉย
ยิงยิง อุ๊ย <chuckles> ลอยลอย
โอ้ยโคตรแม่น พี่แบงค์ล่วงลงไปแล้ว
<chuckles> ไม่มีใครเอาไม่มีใครเอาเหรียญแม่งยิงกันอย่างเดียว
เออ เออคอมเครื่อง20,000รอมันจัดโปรอีกนี่มันมาเรื่อยๆโปรอ่ะถ้าช่วงโปรสิ้น